ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่ที่จังหวัด
กระบี
กระบี่ค่ะ
่
ก็นั่นแหละเดี๋ยวก่อนจะไปเที่ยวเราก็จะแบบแต่งหน้าก่อนนะคะ เป็นแบบทำเหมือน get ready with me แล้วก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันด้วย โอเค จะเป็นไงก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โอเค เราอะลงครีมบำรุงไปเรียบร้อยแล้วเด้อ นี่ใช้ตัวนี้นะคะ เป็น Estee Lauder Advanced Night Repair เป็น Night Repair แต่ว่าใช้ตอน กลางวันก็ได้ใช่ไหมใช้ได้ แล้วก็กันแดดเป็นตัวนี้
ไม่รู้แต่ใช้
ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ Anessa SPF 50 นะคะทุกคนแดดแรงมาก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 ตอนนี้ก็กำลังจะลง primer อยู่นะคะ เนื่องจากว่าน้ำทะเลมันค่อนข้างน้ำทะเลอากาศแถวนั้นอะมันเหนียวเหนียวนะ แล้วก็ป้องกันการเยิ้มก็จะลง primer ไว้เป็นของ Benefit นะคะ หลังจากนั้นก็จะทิ้งให้เขาแบบเซ็ตตัวก่อนนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะเขียนคิ้วรอ แปรงทาคิ้วหรอไม่เอาไม่เป็นไรเราจะใช้เป็นแปรงที่อยู่ในนี้ก็ได้นะ อันนี้เป็น palette เขียนคิ้วของ Baby Bright ราคาถูกแล้วก็ดีด้วย ใช้อยู่มันจะมีแบบ3สี แต่จะใช้อยู่สีเดียว2สีบ้างบางทีเนี่ยทางนี้ อันนี้เป็นไฮไลท์ แล้วแต่อารมณ์ โอ้ยเรามีแปรงอันเดียวได้ไงเนี่ย
ลองทารองพื้นแล้วนะคะ
ใช้ Estee ซึ่งเย็นเย็นมาก พวกเราใช้เป็นสี warm vanilla นะคะ ต่อไปของเราก็จะลงรองพื้นมากนะคะ เราจะเน้นลงหนักๆที่ใต้ตา แล้วก็แบบรอยสิวที่มีประมาณนี้ขึ้นมาหน้าตรงนี้ดีกว่า เมื่อไหร่จะหายตาดำ มีใครมีเทคนิคแนะนำด้วยนะคะทำไงให้ตาหายคล้ำทำสีเล็บมาใหม่ คือที่กระบี่อะค่ะ เวลาที่จะเที่ยวหรือแบบสมมติว่าเรามาถึงตอนนี้เราพักที่ลืมบอกเราพักที่อ่าวนาง ทีเนี้ย เวลาจะไปเที่ยวตามเกาะต่างๆ ก็จะมีการแบบซื้อเรือซื้อเหมือนเช่าเรือ ก็จะมีทั้งแบบเหมาหรือว่าแบบไปรวมๆกับคนอื่น อย่างเมื่อวานนี้ก็เหมาไปที่5เกาะมีเกาะไก่เกาะปาดะอะไรทะเลแหวกอะไรตรงโซนนั้นอะก็จะเสียประมาณ 2,200 บาท ให้ทิปพี่เขาไปอีก 300 ก็เวลาในการเดินทางไปก็ 30 นาทีกลับก็ประมาณ 30 นาที รวมถ่ายรูปนั่นต่างกับประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยแหละ รวมทั้งหมดอะนะคะ คือแถวๆพอเรามาเที่ยวกระบี่ก็สามารถแบบหาซื้อทัวร์ได้เลย มีเยอะนะคะ ไม่จำเป็นต้องจองมาก่อนล่วงหน้า แล้วก็ที่พักอะไรเงี้ยมีเยอะมาก ที่เราพักอยู่ชื่อว่าออสการ์วิวดีมาก ราคาไม่แพง
ผลนะคะ
เมื่อวานปัดมาสคาร่าไปแล้วแบบว่าโดนน้ำทะเลก็คือแบบแอบตกลงมานิดนึงก็แสบตาด้วย ก็เลยวันนี้จะไม่ปัดนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะทำอะไรคะ เธอควรเขียนคิ้ว หน้าเธอจะได้เซ็ตรอ เนี่ยมันเป็นแบบไม่รู้เรียกว่าเทคนิคไหมนะทุกคนเราชอบแบบว่าทำแบบสมมติว่าลงผิวก็จะเขียนคิ้วหรืออะไรเงี้ยแบบทิ้งไว้ให้หน้าได้เซ็ตตัวให้มันให้รองพื้นมันได้เซ็ตตัวกับผิวของเราก่อน ของกินลงคิ้วของกิฟจะลงเป็นแก้มนะคะ ซึ่งแก้มนี้เราก็จะใช้เป็นลิปสติกในการลง จะใช้เป็นลิปสติกของซาซิเป็นแบบ liquid ราคาแบบดีมากจำราคาไม่ได้แต่รู้ราคาดี แล้วก็ เอามาไว้ใช้ทาแก้มไม่ได้ใช้ทาปากปาดลงไปที่มือก่อน เราจะไม่แบบปะลงไปที่หน้าตรงๆนะคะ เดี๋ยวแบบมันจะ control ยาก เดี๋ยวมันเผื่อมันแห้งก่อนอะไรอย่างนี้ เป็นดวงๆตลกนะคราวเนี้ยปึ๊บ แล้วก็หูก่อน โอเคไหมหูก่อน จะได้ไม่แดงเกินไป แต่จริงๆไปทะเลก็แดงๆก็ดี เพราะเดี๋ยวมันก็หาย นี่แปะลงไปเลย โอ้โหอย่าตกใจนะคะ เดี๋ยวเกลี่ย เวลาทาเทคนิคเดิมของเรา จริงๆ ไม่รู้เป็นเทคนิคไหม คนอื่นเขาจะทาริมๆอย่างนี้ แต่ว่ากิ๊บชอบให้มันแดงตรงกลางไปเลยนะคะ ชอบให้มันเป็นกลมๆอ่ะ นี่ก็ไม่กลมออกแนวแบบปืดเป็นชนเผ่าอะไรสักอย่าง สดใส เฮ้ยแดงไป ข้างนี้แดงกว่าปะ เกลี่ยก่อน แล้วก็ปัดขึ้นมาตรงนี้นิดนึง ให้แบบสูงๆใต้ตา แก้มห้ามต่ำกว่าปลายจมูกนะคะ เดี๋ยวมันจะย้อย เดี๋ยวหน้าจะแก่ ตอนนี้ก็แดงมาก ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวพอลงแป้งมันก็จะดีขึ้นอีก
<laughs> มี step ที่ถูกต้อง
ดิฉันชอบทาแก้มก่อนเพราะดิฉันไม่แต่งตานะคะ ทิ้งไว้เลยอย่างนี้แหละ จากนั้นทางเราก็จะเสร็จแป้งเป็นแป้งฝุ่นนะคะ จะใช้ Pond's Blurring Filler ถูกและดีมากๆนะคะ กับอีกตัวนึงแนะนำสำหรับคนเป็นสิวก็คือ Sasi Acne นี่ก็โอเคเหมือนกัน แต่จะใช้ตัวนี้วันนี้ <laughs> เหมือนโดนต่อยเฮ้ยลืมบอกเธอใช้
เลิศ
palette ของอะไร อันนี้ เว้ย อันนี้เป็น Baby Bright เหมือนกัน ถูกและดีมั้ง เพราะว่าเราไม่ค่อยแต่งตาเราก็เลยซื้อแบบไม่ราคาแพงมากมา นี่ แป้งลงไปเลย โอ้โหเปื้อนเสื้อจ้า เนี่ยมันก็จะนวลขึ้นแล้วนะสีก็จะ drop ๆลง
อืม
เสร็จแล้วก็ไม่เสร็จนะคะ แล้วก็จะปัดทับด้วยแป้งผสมรองพื้นของลอร่านะคะ ก็บางๆพออันนี้แค่แบบคุมมันแล้วก็ให้มันนวลเนียนขึ้น แต่ว่าทุกคนก็จะเพิ่งแปลกใจเพราะยังไม่เสร็จอีก ใช้แป้งเพราะจะได้เบาๆ ทุกคนเราใช้เครื่องสำอางด้วยกันเพราะเอามาเซตเดียวนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแป้งของ Max อันนี้ก็ไม่เปลี่ยนใจเหมือนกันใช้มานานแล้ว อันนี้เพิ่งขึ้นตลับใหม่เมื่อไม่นานมานี้ นี่ยังเต็มอยู่ ตัวนี้เป็นแป้งที่เขาเรียกว่า skin finish ก็คือแบบเอาไว้เซตผิวขั้นตอนสุดท้ายจบให้สวยอะไรอย่างนี้ ดีเลยแต่พอปัดแป้งแล้ว ความแดงๆที่ทำไว้ตอนแรกก็จะแบบหายไป
อ๋อโกหกเธอ
เฮ้ยใต้ตาเธอต้องทาใต้ตาด้วย
ทายแล้วด้วยจ้ะ
หมายถึงว่าแป้งใต้ตาเธอดูแบบ ดูเปียก เราจะลงเป็นลิป อันนี้เป็นชื่อรุ่นอะไรวะ อ๋อ Luster Glass Lipstick ไม่รู้อะจำรุ่นไม่ได้ของ MAC สีประมาณนี้ สวยมากทาไปเลย แล้วก็จะลงเป็น tint ของ ไม่รู้อะลงเป็น tint ของอะไรไม่รู้เดี๋ยวถ้าจำได้จะใส่ให้ละกันถ้าจำไม่ได้ก็นั่นแหละช่างนะคะ <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้จริง สีมันจะออกส้มๆแดงๆหน่อยซื้อมานานแล้ว
ลืมเติมหน้าแล้วก็ไปเติมอันนี้แล้ว
เนี่ย สดใจขึ้นมา ของเธอตาเธอยังดูเปลี่ยนอ๋อเธอลงไฮไลท์เหรอ
ฉันลงอันนี้อันนี้
อ๋อ คือกีนอะมัน ลงแป้งไปแล้วแต่ว่าลืมลงแก้มซึ่งกีบไม่ได้เอา blush on ที่เป็นฝุ่นมามีแต่ลิปสติกอย่างเดียว เพราะงั้นเราก็จะ ลองจะติดกว่าเดิมนะคะ อันนี้จะทาแบบ เอ๋ สีเหลืองปะ
มันเหมือนเจอะ จิเหมือนเจอาอะไร อันนี้มันเคยมีหลายรูป
นี่คือ finish แล้วเหรอผมทรงนี้เหรอ แข็งนะ
ไม่เลยจะผ่อนผมว่าจะติดอีกสัก7-8 อัน
จัดให้เรียบร้อย ตอนคิดว่าจะใส่สร้อยมุกดีไหม
ก็ได้
แต่ไม่ซื้อ นี่เส้นนี้
If you
อันนี้ว่ะดีว่ะ
เอออันนี้ดี
อันนี้ดี
ฉันบอกฉันเชียร์อยู่ตั้งแต่ yesterday
ฉันซื้อมาตั้งนานแล้วตั้ง
จะมีข้อเท้าไหม
ข้อเท้าอยากได้เหมือนกัน
แต่ไอมีแต่แบบนี้กุ้งกิ้ง น่ารักอยู่นะ
ถ้าจะให้ complete look จริงๆก็คือต้องใส่ข้อเท้าด้วยนะคะแต่ว่านั่นแหละฉันไม่เห็นเดี๋ยวค่อยใส่ละกันส่วนกรีนมันจะติดกิฟ8 ล้านสีเอาเร็วๆไม่ติด
ยังมีหวีไหม
นี่ไง ถามว่านางเอาอะไรมาบ้างไม่เอาอะไรมาเลย ใช่ไหม ก่อนข้างบน โอ้โหพอแล้วแหละมั้ง
ข้างเดียวเหรอสองข้าง
สองข้างก็ได้อะ โอเคค่ะนี่ก็เป็นแบบ finish look ของพวกเราทั้งสองคนแล้วผมก็ยุ่ง เป็นไงล่ะ ส่วนนี้ก็คือแบบ สีสันเยอะไปไหน ให้ดูลุคเต็มๆเป็นไงเป็นไงเอ้ยแต่งๆโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกระบี่กันแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีเมื่อไหร่ดี ลืมละโอเค
ตุลา
<laughs> เจอกันที่คราวหน้าแล้วกันบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ร้อนมาก
แม่ควรจะชิมเฉพาะแป้งผักหวานจ้ะได้แล้ว
อร่อยไหม
ใช่ละ
โอ้ ทักทาย Say hi to the camera มามามา เหนื่อยมากค่ะ 1.4 กิโลเมตรในการขึ้นมาถึงสระมรกต เฮ้ยหน้าเธอดูดีนะ ดูเป็นสาวอะ ดู
ใช่ไหม
เป็นสตรีอะ
ก็คือกล้องช่วยแล้ว
เดินหน่อยก็ได้ กลับแล้วใช่ไหมคะ
อรวรรณก็ไม่มีบุญเลยแหละ
ไม่
ไม่มีบุญอยู่แล้วบุญตายแล้ว
เร็ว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 
ฮะ
ไม่กินค่ะซื้อให้แม่กินอ่ะไม่ให้แม่ชิมหรอ
ก็อรวรรณไม่กินอรวรรณ
แม่ก็ไม่กินหรอ อ้าวแม่เป็นคนไม่กินแม่เอาแมสออกดีๆหน่อย
แต่พ่อบอกพ่อไม่กินกุ้งอรวรรณก็คือยัดเยียดมากเลยนะกินกิน
ลองชิมดิ
เอาอาปะ
อร่อยมาก น้ำจิ้มก็อร่อย
สรุปอรวรรณกินไหมหอยแครง <laughs> จบจบแล้ว
เลยคะ ขอโทษนะคะอย่างคนนี้ยังไม่ซื้อกันเลย
อ๋อได้เลยค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เล่นเลย อันนี้ซอฟอยากได้ก็ใส่เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอันนี้ได้ครบนะคะ
อุ๊ยน่ารักจัง
เออไปไหนก็เลยยังไม่พอนิดๆหน่อยๆแหละค่ะ
อ่า
ขอบคุณนะคะนะคะวันนี้ต้องสองมา
ค่ะ
คือว่ามันจะแข็งนิ่มๆอันนี้เอามาจากเมืองจีนหลาน
อ๋อ มันคล้ายๆพวกลูกอะไรคะเนี่ย
ประเทศ มัน
เวลาเราแช่มันจะเหมือนเม็ดแมงลักใช่ไหมคะ
ลักษณะคล้ายๆกันออกมันเป็นวุ้นออกมา
เป็นสมุนไพรเหรอคะ
เป็น
ผลไม้
ผลไม้จีนที่ว่าแก้ร้อนในพวกนี้นะ
อืมปังเปี้ยปังเรียกว่าอะไรนะคะเนี่ย
ปังเปี้ย
ปังเปี้ย
ปังเปี้ย มณีวันคำทูล
<laughs> ถูกไหม
อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะบาสกี้เหรอ
แต่เขาทำเป็นเอาไอ้นี่ปิ้ง
อันนี้เรียกว่าบะอะไรนะ
บาฮู
บะฮู้บะฮู้กับ
บะบะเต็งเหรอ
บะติงเออบะติงกับบะฮู้เป็นภาษาจีนฮกเกี้ยน แล้วนี่ก็ ไข่แดงเค็มปกติไม่มีชื่อภาษาจีน
ใช้ได้
อืม
อืม พ่อทำลายหัวใจ
อืม